สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Off นะครับ วันนี้เรามาอยู่ กับเกม Bleach Blood War นะครับผมเป็นเกม Bleach มาใหม่นะครับ แนว Turn Based นะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดู gameplay ในเกมนะครับ ขั้นตอนแรกก็ ทำการเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็มันก็จะมี เกริ่นนำเล็กๆ น้อยๆนะครับผม โอเค ไปเข้ามาในเกมมันจะเป็น ขั้นตอนการแนะนำนะครับผมก็ให้ ตั้งชื่อนะครับ ตอนแรก เราก็ตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปครับจะเป็นการ แนะนำนะครับผม ก็ทำการขั้นตอนจะติ๊ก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 ไปนะครับ เรียกคืออันนี้จะเป็นการสุ่มตัวฮีโร่นะครับผม สีม่วงนี่คือ R นะครับ เกรด R นะครับ เก่งสุดเกรดสูงสุดน่าจะเป็น UR นะครับผม SR SSR แล้วก็ UR นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นโหมดในการต่อสู้นะครับผม โหมดความท้าทายนะครับผม ก็จะเป็นแนว turn-based ตามนี้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็รับของรางวัลอะไรไปนะครับ ครับ อันนี้ มันจะมาหน้ากระเป๋านะครับผม อันนี้จะเป็น ชิ้นส่วนนะครับ เมื่อเราสะสมครบนะครับ เราก็สามารถนำไป แลกเป็นตัวฮีโร่ได้เลยนะครับผม โอเคฮีโร่ในหน้านี้จะเป็นการอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดฮีโร่นะครับผมก็จะใช้เงินกับ ขวดน้ำยา EXP นะครับผม โอเค ก็มาท้าทายอีกครั้งนะครับ มันจะสอนท้าทายไปเรื่อย จนกว่า จะถึงครั้งที่10นะครับ มันจะหยุดการแนะนำนะครับผม การท้าทายอันนี้ผมก็จะให้ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็ข้ามอันไหนข้ามได้ก็จะข้ามนะครับ เพื่อจะไปในโหมดต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าเซเลเทนะครับผม หน้าเซเลเทก็จะมีร้านค้าอุราฮาระนะครับ เพื่อให้เราได้ซื้อของต่างๆนะครับ โอเค มาในหน้าสุ่มตัวนะครับ อันนี้เป็นสีทองเป็น SR นะครับ ได้ลูเคียนะครับ ลูเคียร่างตอนเป็นนักเรียนนะครับ ภาคแรก แล้วก็มาต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง โอเค กดรับไปครับผม ไปครับ ต่อสู้ครับ ก็ในโหมดมันจะมีเป็นโหมด ต่อสู้ เก็บดาวนะครับผม เพื่อ เก็บดาวไปเมืองต่างๆนะครับ ให้ครบ 40 ดาวนะครับผม ก็ถ้าครบ 40 ดาวแล้วก็สามารถไปเมืองต่างๆได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่เมืองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ อันนี้จะเป็นฟูบิงครับผม ฟูบิงก็จะมีของควินซี่นะครับ ของควินซี่ ของ ดาบฟันวิญญาณ ของแชทนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกรายละเอียดทีหลังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาหน้าอัปเกรดตัวละครก่อนครับผม อัปเกรด อันนี้จะให้ดู gameplay ต่างๆนะครับ ส่วน ในเรื่องเจาะลึก เดี๋ยวจะมาทำคลิปทีหลังนะครับผม อันนี้ให้ดู ในหน้าเกม gameplay ของมันนะครับ การอัพ skill อัพเลเวลนะครับ การเล่นนะครับในโหมดต่างๆนะครับผม โอเค อันนี้จะเป็นการเมื่ออัพเต็มนะครับ ก็จะเป็นการขึ้นขั้น ปลดทักษะใหม่ๆนะครับ โอเค เมือง อันนี้เมืองมี อ๋อ มีการ login นะครับ login ครบกี่วันกี่วันได้ของนะครับผม โอเค แล้วก็รับไปนะครับ ช่วงแรกๆก็แจกเยอะนะครับผม แจกเยอะมากนะครับ จะมี เป็นโค้ดให้ด้วยนะครับ มี gift code นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนะครับ หลังๆท้ายคลิปนะครับผม ประมาณ2 gift code นะครับผม แต่ก็น่าจะมีมาอีกนะครับ ว่ามันจะมี gift code Discord อีกนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นหน้าอัปเกรดนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าการอัปเกรดนะครับ มันก็จะใช้ EXP ครับขวด EXP แล้วก็เงินนะครับ เงินนี่คือส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็อัปเกรดไปครับ อัปเกรดอัปเกรด เมื่ออัพเต็มขั้นมันจะทำการให้ ขึ้นสู่ขั้นต่อไปนะครับ เพื่อปลดล็อก skill นะครับ ก็จะใช้ไอเม็ดส้มๆนะครับ ในเกมมันเรียกว่างอกทางเทียนนะครับผมแล้วก็เงิน นะครับ ครับนี่ไอเม็ดส้มๆนะครับ ผมเรียกเม็ดส้มก็แล้วกัน แล้วก็เงินนะครับ เพื่อทำการขึ้นขั้นนะครับผม เพื่อที่จะสามารถอัพเลเวลให้ สูงขึ้นไปนะครับผม โอเค กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะเป็นการอัพ แล้วก็ขึ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ โอเค อันนี้แกลเลอรี่นะครับ จะเป็นเหมือนสมุดนะครับ เมื่อเราเก็บตัวละคร เราก็จะได้ของรางวัลเป็นเพชรนะครับ ผมเรียกเป็นเพชรนะครับ เรียกว่าเพชรก็แล้วกันเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ย โอเค เนี่ยครับ ก็เราสามารถกดรับได้เลยนะครับ มีกดรับแบบรวดเร็วนะครับ อยู่ ขวาล่างนะครับผม โอเค แล้วก็กดรับไปนะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนในหน้า สุ่มตัวละครนะครับ ก็จะมีสุ่มแบบทั่วไปนะครับผม สุ่มแบบทั่วไป ก็จะใช้การ์ดสีฟ้า อันนี้จะเป็นสุ่มแบบเรียก มิตรภาพนะครับผม ก็จะเป็นการส่งของขวัญให้เพื่อนเราจะได้ไอ้สีชมพูกลับมานะครับ อันนี้เป็นการส่ง ขั้นสูงนะครับ และการ อัญเชิญสัญญานะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้นะครับฟูบิงที่ บอกรายละเอียดไปมันก็จะมีของควินซี่นะครับ ของควินซี่แขนของแชทนะครับ แล้วก็จะเป็น สนับมือนะครับ สนับมือล็อกเก็ตนะครับ อันนี้จะน่าจะเป็น ของ ฟูบิงตัวสุดท้ายที่มัน สู้กับ อิจิโกะนะครับ ผมไม่มั่นใจนะ ไม่มั่นใจเพราะว่ามันนานมาแล้ว น่าจะเป็นภาคของ ที่สู้กับจินจอคูโกะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ส่วนการสู้นะมันจะมีหลายบทนะครับผมเหมือน Bleach Brave Souls นะครับ การ มีบท1บท2บท3บท4ไปเรื่อยนะครับแต่ละบทก็จะมี40ดาวแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ด่านนะครับผม ก็มันจะมีเป็นเมืองประมาณนี้เลยครับแต่ละบทก็จะอยู่เมืองต่างๆนะครับ นี่ประมาณนี้เลย โอเคเมืองก็จะประมาณนี้ครับผมก็เปิดเกมเปิดปุ๊บก็เข้ามาเลยครับยังไม่ได้เล่นยังไม่ลงรายละเอียดอะไรลึกๆนะครับเอาแค่ขั้นต้นนะครับผม ขั้นต้นให้ทุกคนได้รู้อันนี้จะเป็นหน้า dungeon นะครับผม หน้า dungeon ก็จะมี dungeon รายวันนะครับผม มี dungeon รายวันมีการทดลอง มีการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ การต่อสู้สงครามเลือดพันปีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาเล่นให้ดูวันนี้ อันนี้จะเป็น dungeon รายวันนะครับที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ โอเค อ๋อลูเคียมันเป็นฮิวนะมันสามารถฮิวได้นะครับ อันนี้จะเป็นธาตุเขาเรียกว่าอะไรธาตุ น้ำแข็งหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ดูรายละเอียดเหมือนกันนะครับเข้ามาแนะนำ gameplay ของมันนะครับผม อันนี้จะเป็น dungeon รายวันนะครับก็จะมีการดวลอะไรอย่าง dungeon EXP dungeon ชิ้นส่วนฮีโร่นะครับนี่ครับที่ผมบอก มีการทดลองมีการต่อสู้ไม่สิ้นสุดนะครับอันนี้จะเป็นสงครามเลือดพันปีนะครับ โอเคประมาณนี้อันนี้มันก็ ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวปลดล็อกเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ อันนี้จะเป็น ในหน้าวิดีโอที่สามารถดูเพื่อนๆได้ ประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไป สอนวิธีการ เติมโค้ดนะครับวิธีการเติมโค้ดก็ให้เข้ามาในหน้าเมืองนะครับแล้วก็กดที่รหัสของขวัญนะครับแล้วก็ทำการเติมเพื่อนๆก็สามารถเติมตามผมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่ทางตัวเกมแจกให้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมแล้วก็ ยอดกดไลค์ เพจนะครับครบ 10,000 นะครับอันนี้เป็น ผู้เล่นใหม่ครับ newbie นะครับ บัตร520ครับอันนี้เป็น โค้ดกดไลค์ครบ 10,000 นะครับ ก็ กดบ่ายของตามนี้ โอเคใครที่สำหรับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ